รู้หรือไม่รัฐบาลเพื่อไทย สิบเอ็ด พรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้มี สามร้อยสิบสี่ เสียงนะครับ แต่มีทั้งหมด สามร้อยสามสิบ เสียงครับ ล่าสุดนะครับก็จากการที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนะครับ ทางพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับที่แถลงพรรคร่วมกันว่ามี สิบเอ็ด พรรคเนี่ยได้เสียงสสทั้งหมดเนี่ยในสภาล่างเนี่ยสามร้อยสิบสี่ เสียงนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับรัฐบาลเพื่อไทยนะครับมีเสียงทั้งหมด สามร้อยสามสิบ เสียงนะครับ อีก สิบหก เสียงมาจากไหนครับ อีก สิบหก เสียงมาจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็คือของกลุ่มของคุณเดชอิศนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อวานนะกลุ่มคุณเดชอิศนะครับมีการโหวตเห็นชอบให้กับพรรคเพื่อไทยนะครับให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีครับ เป็นการบ่งบอกว่าพรรคเพื่อไทยมีเสถียรภาพถึง สามร้อยสามสิบ เสียงเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นสภาที่มีอำนาจล้นจนเกินไป ไม่ได้เป็นรัฐบาลที่มีอำนาจล้นจนเกินไป เพราะอะไร เพราะว่าอีก สิบหก เสียงอยู่ในฝั่งของฝ่ายค้านครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เป็นอำนาจการต่อรองนะครับของพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆนะครับว่าพรรคไหนที่เยอะหรือว่าพรรคไหนที่ต่อรองมากนะครับ ทางพรรคเพื่อไทยก็มีพรรคสำรองนะครับ ก็คือมีอีก สิบหก เสียงสำรอง